ปากใหญ่มากเลยค่ะ ปากใหญ่เหมือนตู้รางวัลเลยค่ะวันนี้มีตู้ใหม่ค่ะมาดูตู้ใหม่กันนะคะ ตู้จับที่มันจะไม่ร่วงไม่หล่นนี่ไม่ต้องเก็บอีกเลยจ้ะอยู่ข้างในได้แน่นอนทุกคนแล้วอย่ามาโวยวายว่าจะไม่ได้นะจ๊ะรอบนี้ถ้าไม่ได้จะว่ายังไงล่ะจ้าเพื่อนจ๋า
ซ้อมจับรางวัลดูก่อนฉลากปลอมนะครับ ฉลากปลอมครับ ฉลากปลอมฉลากเปล่าๆนะครับ
นี่คือของรางวัลตัวจริงเสียงจริงซื้อมาแล้วตั้งเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วทองคำอยู่ข้างในไอโฟนอยู่ข้างในจับแจกทุกสัปดาห์สัปดาห์นี้ไม่ได้ยังเหลืออีก4สัปดาห์เราจับกันจนหน้าช้ำเสาร์นี้เป็นเสาร์ที่3บรรยากาศเดิมๆแจกกันซ้ำๆนี่แหละเขาเรียกว่าของจริง 1 2 3ขออีกลูกไปแรงๆ5 5 5 6 100ทองคำ100รางวัลแตกแล้วอ่ะ ทีมงานแหวกกันแหวกกันเอาข้างล่างขึ้นมาลูกอย่าให้ลูกค้าเสียสิทธิ์ iPhone 13 14 iPhone เครื่องที่15ได้แก่ นายจักรพงศ์สว่างดี 5 6 29น้ำมอยค่ะมอเตอร์ไซค์คันสุดท้ายค่ะ เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า ฟอร์จูเนอร์มาแล้วพร้อมไหม ฟอร์จูเนอร์พิมรี่จ้ะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าพระเจิมทุกสิทธิ์มีค่าเท่ากัน555 บาท 5 4 3 2 1 0ค่ะ ได้แล้วค่ะ ผู้หญิง โทรศัพท์หา สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าที่พูดสายอยู่นี่คุณประกายรัตน์สังคะหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คุณประกายรัตน์สังคะได้เคยดูไลฟ์สดพิมรี่พายไหมคะ
ดูค่ะ
แล้วได้ซื้อของ ที่ร่วมชิงโชคกับเขาไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อซื้อไว้อะค่ะแต่มี inbox ไปถามแล้วอะค่ะยังไม่ได้รับของเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้รับของเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวพอดีไม่สะดวกอะค่ะเดี๋ยวยังไงให้เขาตอบทาง
ของยังไม่ ของ
inbox มาอีกทีนึงก็แล้วกัน
พี่จ๋า ลูกค้านึกว่ามิจฉาชีพแน่นอนเลยเขาไม่เชื่อว่าเป็นเราเขาบอกให้ตอบทาง inbox เท่านั้น ลดมากเพื่อนรักกู ลดมาก และอีมิจฉาชีพนะกูทำงานยากมากนะ ทัก inbox ไปหาเขาเขาไม่เชื่อ คุณพี่ขา
ฮัลโหลค่ะ
คุณพี่ใจเย็นๆนะคะคุณพี่เปิดเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างตอนนี้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
เปิดตอนนี้นะคะนี่คือเสียงของพิมรี่นะคะคุณพี่ได้รถ Fortuner 1 คันคันที่ 3 มารับด้วยค่ะ
ที่จะรอฟังประกาศจากคุณพิมรี่พายอะค่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เชื่อไหมเนี่ยเชื่อไหม
เหมือนจะเชื่อเลยอะ
เชื่อหรือยัง
เชื่อแล้วค่ะเชื่อแล้วค่ะ
ปรบมือ วันนี้แจกรางวัลครั้งที่
3ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพิมรี่พายรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อก็แจก Fortuner ไปแล้วค่ะ3คันตอนนี้ทองออกไปเป็นพันวงแล้วค่ะทองคำ iPhone ยังเหลืออีกเป็น10 LK2 LK3 CF มาได้เลยนะคะระบบดูดหมด
คุณพิมรี่พายดูสกปรกขึ้นเยอะเลย
ไม่ค่อยได้อาบน้ำค่ะงานเยอะ
การแจกรางวัลครั้งที่ 3 ของเราเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาผู้โชคดีกันดีกว่าค่ะครั้งแล้วครั้งเล่าเฝ้าแต่แจกค่ะและที่เหลือก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะเพราะว่ายังมีอีก 4 ครั้งที่จะได้รับรางวัลค่ะ มีคนเยอะมากคนได้รางวัลกันเยอะมากเราเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวจะเสียเวลา ทองนี่เป็นทองเองที่ขโมยจากวัด ไอ้ทองคำเนี่ยมันมูลค่าเยอะแต่ว่าอยากเจอสำคัญกว่า
ปากหวานซะด้วย
ผู้โชคดีที่รับรางวัลนี่เยอะมากจริง ไอ้ยา ขอบคุณค่ะแม่
แม่ทุกคน
3 สิทธิ์ค่ะ 2 สิทธิ์ได้แล้ว1 สิทธิ์อีกทีไม่ได้ขโมยนะขอบคุณค่ะ แขนขาวเส้นเลือดขึ้นเยอะ ใจด้วยนะ ซื้อสิ่งหนึ่งก็ได้มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไปนี้ได้ใช้ป่ะ ใช้ค่ะดีๆไม่ใช้หรอก ไม่เป็นไรดีใจเหรอ ดีใจไหม กันนะ
ดีใจ ดีใจ
แม่
ได้รถ
เขาไม่ได้วงแกประทับใจ
ยังไม่ภูมิใจแล้ว
ทำไงบอกไม่ได้แล้วรุ่นนี้บอกได้แล้ว
อยากบอกคนที่ตลาดนะตลาดที่เราอยู่เขาบอกว่ามาก่อนด้วยเขารักทั้งตลาดเลย
เป็นไง
อยากให้พิมรี่พายไปเที่ยวตลาดบ้างถึงยังไงก็รักพิมรี่พายที่สุด
อะไรกันเนี่ยวันนี้มีแต่เพื่อนรักกูยืนร้องไห้อยู่ ที่ออกมานะที่เฮงกว่านี้ตั้งแต่นี้ไปนะลูกนี้มาเกิดนะขอชีวิตดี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 ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพ่อดีใจจังขอบคุณค่ะ รู้เลยว่าแต่งตัวมาถ่ายรูปอ่ะ
ดูบ้านก็ไม่มีนะพี่
<laughs>
ตั้งแต่กล่องสุ่มแล้ว
คืออะไร
กล่องสุ่มได้1 คันอันนี้ได้อีกคันหนึ่ง
สองคันมันเต็มบ้านไปไหมคืนไหมแม่
ต่อได้ปะ
จัดไป มีอะไรอยากบอกป่ะ
โคตรรักเพื่อนเลย
ชื่อนามสกุลอะไร
พิมพ์ใจอันบึ้ง
คนอื่นเรียกว่า
อ่านบึ้งมั่งบึ้งขึงอะไรก็ไม่รู้
ดีใจที่ได้ไอโฟน
ดีใจที่อ่านชื่อถูกแต่อันนี้ก็เอานะ
โอเค ดีใจที่อ่านชื่อถูกเพราะว่า ฟอร์จูเนอร์ใช่ไหมเดี๋ยวให้เพื่อนรักทุกคนย้อนกลับไปดูวันแรกหน่อย ว่าเขารับโทรศัพท์แล้วเขาพูดกับกูว่าอะไร แล้วได้ซื้อของ ที่ร่วมชิงโชคกับเขาไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อซื้อไว้อะค่ะแต่มี inbox ไปถามแล้วอะค่ะยังไม่ได้รับของเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ได้รับของเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวพอดีไม่สะดวกอะค่ะเดี๋ยวยังไงให้เขาตอบทาง
ของยังไม่ ของ
inbox มาอีกทีนึงก็แล้วกัน
พี่จ๋า แม่เป็นการทำที่ถูกต้องมากตอนนั้นคิดในใจว่าอะไรแม่มิจฉาชีพตอนนั้นคิดว่ามิจฉาชีพแน่นอน
มิจฉาชีพแน่นอนตอนแรกก็ว่าเสียงคุณพิมพ์นะเหมือนมากเลยอ่ะ
มันปลอมเสียงเหมือน
มิจฉาชีพมันเหมือนมากเลยอะ ค่ะก็เลยลังเลลังเลตอนนี้พี่สาวบอกว่าเฮ้ยเสียงออก ในเพจน่ะก็เลย เหมือนดีใจแบบดีเลยอะค่ะ
ยินดีด้วยค่ะฟอร์จูเนอร์คันที่3ค่ะ ด้วยค่ะ ซื้อกี่สิทธิ์คะ
สองสิบ
2 สิทธิ์ แล้วซื้อที่มีความหวังไหมหรือว่าซื้อทิ้งไว้ ซื้อทิ้งไว้เผื่อได้แล้วนี่ได้จริงแม่ดีใจด้วยจริงนะคะขอบคุณมากมาก
แจกจริงแจกจริง
เลิศ แจกจริง
แจกจริงค่ะแจกจริง
ตอนแรกพอน้องได้มาคนแถวนั้น
คนซื้อกันเต็มซื้อตามกันใหญ่เลยค่ะแจกจริงของ
จริงค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้รถ Fortuner เป็นคันที่ 3 คนที่ 3 ค่ะ รีบๆซื้อกันเข้ามานะคะ คุณพิมรี่พายแจกจริงค่ะ